เขี้ยวมาที่ไหนเห็นไหมน่ะ
มันดึง
แรงเลยเดี๋ยวมันร่วงไป
มันดึงกระชากนะมันกระชากนะ
ข้างในนี้มีแต่นกนะครับผม
เลี้ยว โอ้เลี้ยว เลยมาถึงเลี้ยว
ตอนนี้เราก็อยู่ในสวนสัตว์เขาเขียวนะครับผมนะก็ซื้อตั๋วเรียบร้อยนะครับผมผู้ใหญ่สองร้อยเด็กสี่สิบบาทค่ารถอีกแปดสิบนะฮะ พาหมูเด้งมาดูหมูเด้ง นี่นะแผนที่เขานะโอ้โห ไม่ได้มานานมากครับผมเขาเขียว อันนี้พาตามาด้วยนะฮะแกก็เดินไม่ค่อย แข็งแรงเท่าไหร่นะฮะ เดี๋ยวจะไปหารถนะครับผม
ไว้ขึ้นได้อย่างเดียวเต็ม เราไม่ขึ้นถึงหลังก็ได้ มันอยู่ในหลัก
นี่สวนระมั่งนะครับนี่ น้องหยอกถนนนะน้อง <laughs> นี่ ไงไปดูอะไรเนี่ยฮะ
หมูเด้ง
หมูเด้งไม่ดูตัวอื่นเลยไง
ไม่
โอ้โหเนี่ยเนี่ยมีเยอะแยะเลยเนี่ยละมงละมั่ง
ไปนั่งหน้าก็
อยากดูหมูเด้ง
โอ้หมูเด้ง
มันจะ
ว้าว
มีหลานรถกันเยอะแยะ
ไม่ปล่อยอะไรอ่ะ
นี่ตรงนี้หมูเด้งนะครับผมหมูเด้งโอ้โหบรรยากาศ มา วันนี้เราเข้ามาข้างในแล้วนะครับผม ไอ้ยะไปดูสมเสร็จกันนะฮะ แหม เมคเห็นไหมนู่นน่ะนั่นน่ะเออ
ทำไมมันหนูเป็นยาจังวะ
นี่เป็นกรงคาปิบาร่านะครับผมคาปิบาร่าอ่า อันนู้นน่าจะเป็นคิวหมูเด้งนะครับผมนะ โอ้โห อือหือ
ใช่มั้ย ลิง
นี่เป็นแรดนะครับผมแรดขาวนะ ตัวใหญ่มาก ห้ามสัมผัสนะครับทุกคน อืม คือไม่มีคนดูเลยนะ <laughs> ก็ใครมานะครับผมก็อย่ามาเพิ่งมาดูแต่หมูเด้งนะฮะก็ไปดูอย่างอื่นบ้างนะฮะ ไอ้จ้า เพียบเลย โอ้ตัวใหญ่มากดูดิมิกเห็นไหม อันนี้น่าจะตัวผู้ตัวเมีย เจ้า มาแล้วผมมาดากัสการ์อ๋อมาลายมาลายมาลาย
มันใหญ่มากเลย ไม่เดินจังแล้ว
อีดูเขี้ยวมันที่น่ะเห็นไหมน่ะ
ใหญ่มาก
อาหารใช่ไหมล่ะ แม็กไทยให้ด้วยนะ
หันหน้ามานี่หน่อยลูก ฮะ
มาเดี๋ยวจับมือ อยากดูสัก เดี๋ยวทีละคนมีทำให้มองนะแม็กเดี๋ยวแม่จับมือให้มีทำให้มองนะแม็ก จ้าว่าไม่มองนะแม็ก
อี ตรงนี้เป็น โซนเสือนะครับผมเสือโคร่งเนาะ แต่เสือนอน <laughs> น้องนอนนะครับผมนุ่น ก็ถ้าใครเช่ารถกอล์ฟนะครับผมหรือรถที่แบบ วิ่งเนี่ยนะอย่างนี้ โอ้โหคือเมื่อกี้เนี่ยวางลูกชิ้นไว้แป๊บเดียวมัน วิ่งใส่ ขโมยหมดเลยครับผมลิง คือลิงแม่งมีทุกโซนมากเลยตอนนี้คือแบบไปทั่วต้องระมัดระวังเนาะอันนี้เป็นสิงโตนะฮะ น้องนอนนะครับผม นอนแซบแซบ ปึ๊บนี่ นี่ อันนี้เป็น ยีราฟนะฮะ จะพาเด็กๆไปดูยีราฟ ก็จะมีนกกระจอกเทศด้วยนะฮะ
โอ้ดินน้ำมันแล้ว ดินไม่ตกไปแล้วลูกมันดึง มันดึงกระชากไปแล้วเออ มันดึงกระชากแล้วมันกระชากแล้วลูก ดินน้ำมันตกไปลูก เรียบพุดลงไปอ่ะ สัญญาไม่กินหมูเลยเดียว
เขาเลือกกินไหม
เรียกลูก
หนูไปให้ส่วนนั้น
ไปไปดูกรงนกกันต่อเอาไม่ใช่ไปดูนกในกรง ไป
เออไม่สนนะ บอกก็บอกได้ไม่ได้
ว้าว
เวลาเวลาเออเราก็หักเวลาเหมือนกัน หักเวลา sorting เหมือนกันแต่ไอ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 
โหข้างในนี่คือแบบจำลองแบบธรรมชาติมาก ข้างในนี่เป็นกรงนกนะครับผมนะเราอยู่ในกรงนก ที่เขาเขียว ไป ต้องระมัดระวังนะครับผมเพราะว่าพื้นเนี่ยเป็นน้ำนะฮะ ฝนตกก็จะชุ่มฉ่ำหน่อย ว้าวนะฮะ สัมผัสธรรมชาติ น้ำตกจำลอง นี่ ข้างในนี้มีแต่นกนะครับผมนะ หลากหลายมาก
แล้วเขาก็ขี่ไม่ปรับเลยแน่นอน
ไปไม่ได้นะลอดกรงไปไม่ได้นะ
ใช่ค่ะ
เอ๊ะตอนนี้เรามาช้างนะครับผมสถานีคอกช้าง
เรางานไม่ถึงแล้วหนูไม่ถึงงาน
<laughs> อ๋อน่ะเห็นไหมเนี่ยเขาหิวน่ะ เออคว้ามับเลยเออ
ขาหมับ
นี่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 เห็นไหมเนี่ยเขาหิวเนี่ยเขาขอเนี่ย ไปเดินไปใกล้ๆ เออฟ้ามับเลย
สลัดเลย
โอ้ฉลาดมาก ฉลาดมาก
แต่มันก็สลัดเห็นไหมมันขอ นี่ลงมางี้ลูกให้เขาให้มา
กะมากเลยนะ ตอนนั้นที่เราพ่อสงสัยจะดุนะ
อ่ากลับมาจุดเช่ารถนะฮะ โอ้โห คิวโอ้โหคนเยอะมากปืชะนีอื้อหือ
ไม่ร้องนะ
ถ้าอยากรู้ว่าน้องอยู่ตรงไหน แนะนำครับเว็บไซต์ ซูดีโอ ดอท ไลฟ์ ครับ เข้าไปชมความน่ารักของสัตว์ได้เลยนะครับ เราไม่ได้มีแค่หมูเด้งนะครับ เรามีสัตว์ชนิดอื่น
เกาะอยู่ริมด้านนี้นะเดิน
หมูเด้งมันออกมันขึ้นมายัง
ต้องให้แม่เดินมาก่อน ฝนตกนะฮะ